อยากเจอครอบครัวตัวเองอะ แต่มันเจอไม่ได้ หายไปไหนกันหมด สุดท้าย ก็หายกันไป ไม่มีใครคิดจะกลับมาเลย หายกันไปหมดแทบจะทุกอย่าง ฉันก็เพิ่งจะจำความทรงจำที่ความจำเสื่อมกลับมาได้ พ่อบุญธรรมของฉัน ฉันโรคประจำตัวที่ฉันรู้ อะไรหลายๆอย่างที่ฉันไม่อยากจะจำ ทำไมกันนะ ทำไมฉันต้องจำสิ่งพวกนี้ด้วยกันนะ ลืมไปซะยังดี คู่หมั้นตัวเองที่เคยถูกมั่นหมายก็เลิกไปนานแล้ว ขอให้ใครสักคนโปรดเข้าใจข้าบ้าง สักคน ก็ยังดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้ามองล้วนเป็นอวกาศไปทั้งหมด ข้ามองเห็นได้แค่อวกาศ ไม่เคยที่จะได้มองเห็นโลกภายนอก มองเห็นทุกคนเป็นตัวสีดำที่พร้อมจะทำร้ายข้า ใช่ เขาพร้อมจะทำร้ายข้าทุกครั้ง เก็บน้ำตาเข้าไว้ ต้องสู้ ไม่สู้ไม่ได้ เออทุกคนครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าหลัง3 ทุ่มขึ้นไปเนี่ยจะมีคนมาหาผมแน่นอน3 ทุ่มกว่าๆนะ แล้วก็เมื่อได้เพิ่ม หลัง3 ทุ่มแล้วก็4 ทุ่มอ่ะจะมีคนมาหาผม เดี๋ยวคนรอดูได้เลย ไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนมี3 ทุ่มกับ3แล้วก็4 ทุ่ม คือเออ เจียวจิน ไอ้ลูกศิษย์ ช่างเถอะนะ อาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรหรอก อาจารย์แค่ เป็นห่วง เดินเล่นให้สบายใจก็ยังดีเนาะ อย่างน้อยฉันก็มีพวกนายนะ ผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้อัดตอนปฐมนิเทศมาเนาะ ก็เหตุผลที่ผมไม่ได้ อัดตอนปฐมนิเทศมาเพราะว่าเนื่องจากว่าผมเกิดอาการ panic นั่นเองนะฮะ เหตุผลที่ผมเกิดอาการ panic ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน สาบานได้ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้โลแบบเต็มร้อย
มันในนี่หลง
ฉันก็บอกอยู่ว่าให้โลแบบเต็มร้อยแล้วสำรวจกัน
กำลังสำรวจแต่เดินตามคนอื่นเขาไม่ทัน แล้วก็เด้งออกจาก Discord บ่อยมาก
สำรวจตัวเองไง คือผมกำลังโลของตัวเองอยู่แล้วแบบป๊ามาขัดอ่ะ คือบางทีอ่ะป๊าป๊าคือจริงๆอ่ะ นั่นแหละ โอเค ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้อัดเอาไว้เนาะ เดี๋ยวผมต้อง มีคนแย่งของผมไปละ มีคนแย่งของผม ผมไม่สามารถอยู่ห้องริมได้ปกติผมจะอยู่ห้องริมตลอดเลยนะ วันนี้ไม่มีคนแย่ง อะไรจริงนะผมบอกเขาว่าเขานะว่าจะโลเต็มร้อยแต่ว่าเขาไม่ฟังไงผมแบบ ก็บอกอยู่ว่าให้โลเต็มร้อยให้โลให้สำรวจตัวเองจำด้วยตัวเอง เดี๋ยวต้องอาจารย์ ถามว่าตัวละครอาจารย์เกนโตะเนี่ย มีปมอะไรนะหรอ ก็คือตอนนี้ความทรงจำกลับมาแล้วนะคะทุกคนก็อาจจะเล่นโลตึงนิดนึงเนาะ เดี๋ยว มันมีท่าแปลกๆนะเดี๋ยวผมลองท่านี้ดีกว่า คือถามจริงๆผมยังไม่ได้นอนหรอกแต่แค่ว่าผมจะเล่นโลต่อไป เอาจริงๆนะผมถามว่าผมเป็นคู่จิ้นไหมก็ผมน่าจะไม่น่ามีแล้วล่ะโลนี้หรือเปล่าก็เราต้องรอดูนะฮะแต่ถ้าถามว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมค่อยไปแก้ที่หลังแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเตรียมตัวรอดูซีรีส์กันได้เลยนะคะตอนนี้ประกาศโปรเจกต์ไปแล้วนะในดิสก็ถ้าถามว่าประกาศในดิสแล้วเดี๋ยวจะไปกับประกาศใน ลิงก์ของอันนี้เดฟไซน์ด้วยนะ ถ้าถามว่าจะประกาศตอนไหนเดี๋ยวรออีกทีนะฮะ ผมไปนอนข้างนอกได้ไหม เขามาชอบไอ้พวกนั้นมันชอบไม่รู้เลยใช่ไหมเนี่ยว่าเขาโลเต็มร้อยกันแล้ว มีป้ายแล้ว ชอบอยู่ชั้นสุดท้ายนะเอาจริงไม่อยากอยู่ชั้นแรก มึงจะ ซัดกันไหม ไปอยู่ตรงเดิมดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ ต้องนั่งดิ นั่ง จะนอนแล้วละกู อิจฉาคนย้ายดิสง่ายๆกันเนาะ แต่ผมจะดิสง่ายเหมือนกัน นิดนึง ง่าย ย้ายง่าย ย้ายกลางๆ ย้ายได้กลางๆเนาะ ช่วยพัดใครนะใครลบเพียงร้องขอ ก็พอมอบใจ อย่ามารักคิดจริงจัง มองหาความพลาดพลั้ง ลืมเนื้อเพลง หาความพลาดพลั้ง ความสัมพันธ์ เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่ ปิดก่อนแป๊บ อากาศหนาวไหมครับ อากาศหนาวไหมครับช่วงนี้ถ้าอากาศหนาวก็ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ จะได้มานั่งดูผมอย่างนี้นะ จริงๆอยากไลฟ์นะแต่มันไลฟ์ไม่มีเสียงอะ ฉันเจอไอเหลนติดปีกนะฮะ <laughs> ตัวเล็กจนเข้ามาในนี้ได้ เป็นไงล่ะครับผมตัวเล็ก นอนดีไหม คิดถึงพ่อบ้านอะ แล้วก็คิดถึงชีวิตที่มีแวมไพร์โผล่มา แต่ว่าฉันยังขัดใจกับเรื่องที่เจ้านั่นพูดว่าอดีตชาติ ในอดีตฉันเคยทำอะไรไว้ให้กับมันนะ อยากจะรู้ซะจริงๆ ทำไมถึงพูดกับฉันแบบนั้น ฉันไม่ชอบซะเลย ชิบหายละ ทุกคนไม่เห็นอะไรใช่ไหม เห็นแบบนี้แล้วก็ง่วงเหมือนกันแฮะ ไหนบอกว่าไม่มีเพื่อน เห็นไหม ลองเข้าสังคมดูก็จะมีนะ